สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาทางด้านการเงินของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะเน้นไปที่เรื่องสำคัญสำคัญ คือเรื่องของเงินทองเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีทิศทางแนวโน้มในเรื่องของการเงินนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีทิศทางจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถือเป็นปีที่ดีมากๆของคุณเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าดีกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ประการแรกเลยนะคะ คือดาวพระพฤหัสจะทำการโคจรออกจากเรือนอริแล้วนะคะ ดาวพระพฤหัสจะยกเข้าสู่ราศีเมษและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ มาร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณนะ ตรงนี้จะส่งผลดีแก่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลอย่างมากเลยทีเดียว จะเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน มีเกณฑ์ที่จะคล่องตัวทางการเงินมากขึ้น เก็บเงินก้อนโตได้นะคะ เป็นปีที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ support และก็เป็นปีที่จะได้เป็นนายตัวเองด้วยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มีดาวใหญ่หลายดวงทำการขยับย้าย ซึ่งดาวใหญ่ทุกดวงนะคะไม่ใช่หลายดวงนะ สมัยพูดผิดไป ดาวใหญ่ทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัส ดาวพระเสาร์ ดาวมฤตยู ดาวพระราหูเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าดาวใหญ่ จะทำการขยับย้ายในปีนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่งผลต่อด้านการเงินของคุณ ส่งแรงกระเพื่อมถึงด้านการเงินของคุณอย่างแน่นอนนะ เมื่อสักครู่ยกดาวพระพฤหัสมาพูดแล้วนะคะ ขอต่อกันที่ดาวพระพฤหัสเลย ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณ ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งปีตะแล้วก็ยาวมาจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนปีหกหก ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตราธิบดีนะคะ พอหลังจาก สิบเก้า เมษายนปีหกหก ดาวพระพฤหัสออกจากเรือนอริแล้วค่ะ จะโคจรมาอยู่ที่เรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค และมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูอยู่ในเรือนปัตตนิก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ดาวพระราหูเป็นเทวีโชค โชคลาภเกิดขึ้นนะคะ ทั้งจากดาวพระพฤหัสและทั้งจากดาวพระราหูเกิดขึ้นที่ใด เกิดขึ้นที่เรือนปัตตนิ แล้วปัตตนิหมายความว่าอะไร ปัตตนิหมายถึงคนรักคู่รัก คู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หมายถึงลูกค้า หมายถึงการเจรจาการปฏิสัมพันธ์ หมายถึงการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะหมายถึงเพศตรงข้าม หมายถึงฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นโชคลาภจะเกิดขึ้นกับตัวคุณในเรื่องของหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญามีโอกาสจะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุน มาใช้บริการงานของคุณ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากคนรักคู่รัก มีโอกาสที่จะได้เงินจากความเสน่หา มีโอกาสดีๆเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ support หาเงินได้ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ลงทุนใดที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายการมีปฏิสัมพันธ์ดีทุกรูปแบบนะเพราะฉะนั้นจะต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ การงานของชาวลัคนาราศีตุลขยับดีมากขึ้นอย่างแน่นอน แล้วมันก็จะส่งผลมาที่เรื่องของการเงินของคุณเช่นเดียวกันค่ะ ปีนี้จะเป็นปีที่มีคนอยากร่วมงานกับคุณนะคะ มีเครดิตดีในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ยังโสดอยู่ แล้วดาวพระพฤหัสโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้มีโอกาสได้คู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้สละโสดนะ อันนี้ขอนอกเรื่องไปเรื่องความรักสักนิดหนึ่งนะคะ คือมันค่อนข้างชัดเจน เพราะดาวพระพฤหัสมาอยู่ในราศีเมษมาอยู่ในเรือนปัตตนิก็ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าดีและเฮงมากๆ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งความร่ำรวยเงินทองความรักความสุข ความเจริญก้าวหน้าเมื่อเล็งลัคนาแบบนี้ คุณมีโอกาสที่จะมั่นคงและมั่งคั่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระราหูในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือในช่วงเดือนตุลาคม ดาวพระราหูจะออกจากเรือนปัตตนิแล้วโคจรเข้าเรือนอริ ดาวพระราหูคือเดือนคือดาวร้ายค่ะ โคจรมาอยู่ในเรือนอริคือเรือนร้าย ร้ายกับร้ายกลายเป็นดีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเป็นเรื่องราวฟลุกๆเข้ามานะคะ คืองานดีเงินดีตามมานั่นเองนะ แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าดาวพระราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้การลงทุนใดๆที่ต้องอาศัยความเสี่ยงมันไม่เหมาะค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องทำในสิ่งที่คุณถนัด ชาวลัคนาราศีตุลต้องทำในสิ่งที่คุณใช้ปัญญาใช้ความรู้ใช้ความสามารถของตัวเอง เพราะดาวพระพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตนิ ความรู้จะก่อให้เกิดเงิน ความรู้จะทำให้คุณพบเจอกับสิ่งที่ดี ความรู้จะทำให้คุณได้โชค งานใดที่เสี่ยงงานใดที่คุณไม่มั่นใจไม่แน่ใจอย่าทำอย่าหยิบอย่าจับมีคนมาชักชวนให้ไปลงทุนนะตรงนี้ใช้เงินน้อยนะแต่ได้กำไรเยอะได้เปอร์เซ็นต์เยอะร่วมไหมไม่ต้องไปร่วมค่ะหรืองานนี้มาร่วมหุ้นกันไหมคนนี้เขาหาข้อมูลดีแล้วตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลยเอาแต่เงินมาก็พอนะชาวตุลแบบนี้ก็ไม่ควรร่วมค่ะเราไม่ได้ใช้ความรู้เราไม่ได้ใช้ความสามารถเราใช้แต่เงินเพียงอย่างเดียวไม่เหมาะไม่ควรค่ะมีโอกาสสูงมากที่จะตัดสินใจผิดพลาดมีโอกาสสูงมากที่จะถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะคะดาวดวงที่สามคือดาวมฤตยูค่ะ ดาวมฤตยูจะทำการโคจรออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาและดาวมฤตยูที่มาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ได้ทำมุมเล็งไปยังเรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณการที่ดาวมฤตยูเล็งไปยังเรือนการเงินแบบนี้มันเปิดกว้างทางด้านการเงินมากขึ้นนะคะเปิดกว้างยังไงอย่างเช่น ช่องทางการทำเงินของคุณณปัจจุบันนี้มีหนึ่งช่องทางคุณก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นสองช่องทางสามช่องทางมันเปิดกว้างมากขึ้นโอกาสที่คุณจะสร้างรายรับรายได้ก็มีมากขึ้นในขณะเดียวกันค่ะก็มีโอกาสที่จะลดทอนการทำเงินของคุณเช่นเดียวกันจากเดิมถ้าคุณเคยมีสองช่องทางในช่วงที่ดาวมฤตยูเล็งเรือนกดุมภะคุณอาจจะเหลือแค่ช่องทางเดียวก็ได้นะมันเกิดขึ้นได้ทั้งด้านดีมากและทางด้านที่แย่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้เพราะดาวมฤตยูถือว่าเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยทีเดียวเป็นดาวแห่งภัยอาเพศนะคะชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องรู้จักวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีอย่าทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงพยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวเองนะคะถ้ามีหนี้ให้รีบชำระหนี้ก่อนนะ ดาวมฤตยูนะคะออกจากการเล็งดวงชะตาเล็งลัคนาราศีเกิดแล้วตรงนี้มันจะทำให้คุณโล่งใจมากยิ่งขึ้นเพราะก่อนหน้านี้อยู่ในราศีเมษทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดโล่งใจในเรื่องใดโล่งใจในการที่คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นไม่ต้องคอยระแวดระวังไม่ต้องมีแรงกดดันจากคนอื่นนะคะแล้วดาวมฤตยูเป็นดาวร้ายเมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะซึ่งเป็นเรือนร้ายร้ายกับร้ายมาเจอกันก็กลายเป็นดีค่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการงานสมัยก็เพียงแต่พยากรณ์เตือนไว้ให้คุณได้มีความระมัดระวังให้คุณได้มีความรอบคอบนะคะจะได้ไม่พลั้งเผลอหรืออาจจะทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะคะดาวดวงที่สี่คือดาวพระเสาร์ค่ะซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาตรงนี้มีโอกาสดีมากทางด้านการเงินดาวพันธุเข้าปุตตะคุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเดือนเพิ่ม มีโชคนะคะจากการทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะการค้าขายบ้านค้าขายรถค้าขายที่ดินมีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์ค่านายหน้าเนี่ยค่ะตรงนี้ดีมากๆนะคะชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นนายตัวเองมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการนะชาวตุลท่านใดที่อยากจะลงทุนเปิดร้านเปิดกิจการเป็นของตัวเองนะคะเก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งแล้วจะลงตุ้มทีเดียวเลยอันนี้ไม่เหมาะนะคะต้องขอเบรกกันไว้ก่อนให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆให้เริ่มจากการเปิดร้านเล็กๆแล้วค่อยขยับขยายไปจะดีกว่าไม่ควรที่จะไปลงตุ้มทำใหญ่ทีเดียวนะคะชาวตุลปีนี้จะเป็นปีที่คุณต้องกระตุ้นตัวเองค่ะอย่าทำอะไรชักช้าค่ะดาวมฤตยูก็โยกย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะซึ่งมาอยู่ในเรือนของการเปลี่ยนแปลงคุณต้องปรับเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะแล้วก็เปลี่ยนนิสัยเก่าๆที่มันไม่ดีออกไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจะทำให้ชีวิตของคุณรุ่งมากขึ้นจะเป็นปีที่คุณได้ใช้เงินก้อนในการตัดหนี้จะเป็นปีที่คุณได้หลักทรัพย์ชิ้นใหม่จะเป็นปีที่คุณปลดหนี้ได้นั่นเองนะถือว่าเฮงมากๆเลยทีเดียวการเงินมีโอกาสขยับดีขึ้นหาเงินก้อนได้ได้หยิบจับเงินก้อนนะคะแล้วก็มีช่องทางทำมาหากินที่มั่นคงมากขึ้นนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันทุกคนกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ